สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนจอ ซัมซุง A20 นะครับวันนี้จอเครื่องนี้ มันเสีย มันเปิด มันติดแต่ เพื่อนเห็นไหม มันติด แล้วกันนะ มันติดแต่มันเป็นภาพกระพริบกระพริบเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นกระพริบกระพริบอยู่ข้างในเนาะ คือมันไม่มีแสงออกมามันไม่มีภาพออกมาลุงตุ้ยคิดว่าจอน่าจะเสื่อม นะครับ เนี่ยแต่มันเป็นกระพริบกระพริบอยู่ข้างในเนี่ยเห็นป่ะแวบแวบ แวบแวบอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนจอ ซัมซุง A20 นั้นมันยากง่ายเพียงใดเนี่ยลุงตุ้ยสั่งมาจาก Lazada นะ ไม่กี่ร้อยบาทเองนะ A20 นี่นะครับ A20 เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ กันเลย ก่อนอื่น เราก็เคลียร์พื้นที่ให้ดีเพื่อเราก็หาที่วางอันนี้มันเป็นนุ่มๆดีนะลุงตุ้ยก็วางตรงนี้ หลบไปตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ ต่อไปเราก็มาทำการเปิดฝาหลังกันเนาะ ฝาหลังตัวนี้มันเป็นฝาครอบ2ชั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใช้ ตัวเป่าลมร้อนอันดับแรกไอ้ฝาหลังของ A20 เนี่ยมันเป็นพลาสติกนะ มันเป็นพลาสติกเพื่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราเป่ากาวลมร้อนเป่าไปตามเนี้ยอย่าเป่าให้มันร้อนมากนะเอาแค่พอมัน ร้อนๆก็พอเพราะว่ามันเป็นพลาสติก <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียหายนะเพื่อนๆ เราก็เป่า รอบๆนะครับแล้วก็เป่า ลมร้อนรอบๆนี้นะเนี่ย เป่าให้มัน แค่ร้อนๆพอประมาณ โอเค หลังจากเราเป่าลมร้อนแล้วนะ เราก็เอา อุปกรณ์ ที่จะเปิดฝาหลังเนี่ยแงะมันนะ เพื่อนเราก็แงะตามร่องที่มันเปิดออกมาแบบนี้นะเนี่ยนะพอมันโดนความร้อนแล้วมันจะออกง่ายแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเอาตัวนี้แทงเข้าไป เห็นไหมเพื่อนดู พอมันเข้าตรงนี้แล้ว นี่เพื่อนเราก็ลูดไปนะ นี่เราก็ลูดไปแบบนี้เห็นไหมเพื่อน นี่ลูดไปแบบนี้นะ เพราะว่ากาวพวกนี้มันจะอยู่แค่ขอบๆนะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นสแกนไอตัวสแกนนิ้วมือตรงนี้ไหมเพื่อนต้องกดมันลงไปนะ พอกดมันลงไปอย่าให้มัน ระหว่างที่เราจะเปิดฝาเราอย่าให้มันติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวถ้าติดขึ้นมาสายแพรมันจะขาดเนาะ นี่เห็นไหมเพื่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมีคราบกาวเดี๋ยวเรา ค่อยทำความสะอาด นะครับ ต่อไปเราก็เอาไอตัวสแกนตัวนี้ออกนะมันจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้นะ แล้วก็กดมันขึ้นมา รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีรอยต่ออยู่นะ นี่เอาตัวนี้ เพื่อนพอแงะ ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมนี่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้แงะขึ้นมาเราก็ดูให้ดี เห็นไหมเพื่อน เรารู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีปัญหานะ ต่อไปเราก็มาขันน็อตที่มีอยู่ตามนี้ออกนะครับ มีน็อตกี่ตัวเพื่อนก็ไขให้หมดเลยนะครับหลังจากเราเช็คน็อตทุกตัวออกหมดแล้วนะเพื่อนๆครบหมดแล้ว เราก็ต้องเอา ซิมการ์ดออกด้วยเนาะ เราก็เอาซิมการ์ดของเขาออกก่อนนะนี่ เพื่อนเรา ก็ดึงออกแบบนี้นะ นี่ นะครับก็จิกมันลงไปแบบนี้นะครับนี่ เอามือเลาะเลาะเลาะออกแบบนี้นะเพราะว่า ฝาครอบตรงกลางเนี่ย มันจะไม่มีกาวนะตรงแค่มันครอบเอาไว้มันล็อกเห็นไหมเพื่อนหลังจากที่เรา เอาตัวนี้ออกแล้วเปิดตรงกลางได้แล้วเราก็เอาเครื่องมา test นะเพื่อนเราก็เอาเครื่องมา test เราต้อง test ก่อนว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ก็คือเราต้อง เอาตรงกลางนี้ออกนะครับ นี่เอาสแกนตัวนี้ออกนะครับนี่ตัวนี้ นี่เราแกะออก นะครับนี่ เราแงะออกมา แล้วก็ เอาของใหม่นี่นะใส่เข้าไปแบบนี้นะ นี่เราก็ test ตัวนี้ด้วยการกด2อันนี้นะครับ กดสวิตช์2อันนี้ การ test เครื่องนะครับ นี่เราต้อง test เครื่องตัวนี้ก่อน นี่ เพื่อนเห็นไหมนี่เพื่อน มองเห็นไหมเนี่ย นี่ นะครับนี่ติดแล้วเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน นี่ได้แล้วเห็นไหม นี่เพื่อน เดี๋ยวกันนะเพื่อนจะมองเห็นไหมเนาะ นี่เรารู้ว่า มันติดได้แล้วเราก็เลื่อนปรับแสง นี่เราปรับแสงปรับอะไรได้นะครับ นี่ ปรับแสงเสร็จ นี่ เห็นไหมเพื่อน ติดแล้วใช้ได้ <laughs> อันนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรา อ๋อมันยังไม่ได้เปิดโหมดระบุตัวตนมันยังไม่มีสแกนนิ้วมือนะเพื่อน เรารู้ละมันใช้ได้ละโอเคเพื่อนเราก็ ถอดไอ้ตัวนี้ออกด้วยนะนี่ตัวนี้ต้องเอาออกด้วย2อันนี้นะ นี่2อันนี้เอาออกก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวเผื่อมือมันไปโดนนะ เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้เพื่อน นี่บน นี่ล่าง อันนี้นะเอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้แบตเนี่ยเผื่อมันช็อตนี่นะเอาออกอย่างนี้ละ แล้วเราก็มาแกะอันนี้กันเลย นี่ แล้วเราก็เอา จอนอกออกก่อนเนาะ จอของซัมซุงเนี่ย มันบางมากเลย มันบางเฉียบเลยเนาะ เราก็ค่อยแงะตัวนี้มันขึ้น เพื่อนเห็นไหมมันจะมีกาวคราบกาวอยู่นะ เนี่ยมันก็จะมีกาวอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเพื่อนเราก็เลาะมันออกแบบนี้นะ เพื่อน ถ้าเราแกะมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนเราต้องเอาตรงนี้ขึ้นด้วยนะ เอาตรงเนี้ย เอางัดขึ้นเพื่อที่จะให้มันลอดออกไปข้างหลังเนาะตัวเนี้ยก็ทำความสะอาดแบบนี้นะ เนี่ยมันจะมีคราบเศษกระจกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นรูตรงนี้ไหมตรงนี้นะก็คือเราจะต้องใส่ตัวเนี้ยแกนไอ้ขาตัวนี้ให้ไปโผล่อยู่ฝั่งนู้นเนาะ นี่นะครับเราใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็พับไปแบบนี้ นี่นะอันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะแค่ ประกอบไปและไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนเห็นไหมมันจะมาโผล่อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้เห็นไหมมาโผล่ฝั่งนี้ นี่ก็พับมันไปนะ แล้วก็กดให้มันลงไปมันก็จะล็อกอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนแล้วหลังจากนั้น เสร็จเราก็มาดูข้างหน้า เพื่อนเราดูข้างหน้าตรงนี้มันพับเสร็จแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ย ก่อนที่เราจะ เอา ไอ้ชุดนี้ออกนะ เพื่อนเราต้องแกะ เราต้องลอกสติกเกอร์แถวนี้ออกก่อนด้วยนะ ขาวๆที่เขาใส่มาเนี่ยเราต้องแกะออกนะ นี่เราต้องแกะตรงนี้ออกนะเพื่อนเนี่ย นี่ แล้วแกะออก ตรงนี้เราเอากาวลงเอาไว้ สักหน่อยหนึ่งก็ได้เนี่ย ตรงนี้ตามเดิมของมันเนาะเนี่ยตรงนี้นะไม่ต้องถ่ายไม่ต้องเยอะ เผื่อวันหลังเราซ่อมเขาอีกเนาะเพื่อนอย่าลืมเอาสติกเกอร์ตรงนี้ออกด้วยนะ <laughs> พลาสติกอะ พลาสติกที่อยู่ตรงเนี้ยเพื่อนต้องเอาออกด้วยพลาสติกที่มันปิดมาอย่างนี้นะ เพื่อนต้องเอาออกด้วยนะแล้วก่อนที่เพื่อนจะวางลงไป เพื่อนต้องดูให้ดีนะตรงนี้ต้องไม่มีเศษอะไรทั้งนั้นนะ เพื่อนก็เล็งให้ดีวางให้ตรงรูกล้องเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้ตรงรูกล้องเหมือนเดิม นะครับ เพื่อนก็เล็งให้ดี นะซ้ายขวา ด้วยสายตาของเราก็เล็งให้ดีแล้วเราก็กดเขาลงไปแบบนี้นะให้ดีนะรูกล้องเนี่ยเราสำคัญมากตรงนี้ถ้าปิดวางไม่ดีเดี๋ยวมันไปบังแล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับแต่ตรงนี้มันมีพลาสติกอยู่เดี๋ยวเราก็นั่นเสร็จเราก็ดึงตัวนี้ออกนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปดึง เดี๋ยวเผื่อมันเป็นลายเป็นอะไรเนาะแล้วเราก็ใส่สายแพรเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อนตอนที่เราออกเนี่ย เราต้องดูนะมันจะมีสองเส้นมันจะคล้ายๆกัน สองเส้นนี้มันจะคล้ายๆกันแต่นี่เส้นแรกที่อยู่ข้างหน้ามันต้องเป็นเนี่ย A20 แล้วก็ OCTA นี่ใส่เข้าไปอันแรกนะครับ นี่เราก็กดเข้าไป มันจะมี ไอ้นี่ของมันอยู่ เนี่ย เพื่อกดเข้าไปแล้วก็มารับกับตัวนี้ นี่เห็นไหม ตัวนี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันเอาสายเอาลูกศรขึ้นเหมือนกันนะเพื่อนก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่กดเข้าไปอย่างนี้นะ เพื่อนๆเมื่อเราประกอบส่วนจอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเราเปิดแล้วมันติดนะ เราก็ จะใส่ตรงกลาง ต่อไปเราก็จะมาใส่ ที่ครอบเข้าไปเหมือนเดิมนะตามสเต็ปของมันเนาะ เพื่อนเราเช็คให้ดีเพราะตัวนี้มันไม่ได้ทากาวนะตัวนี้มันแค่วางล็อกเข้าไปเฉยๆแล้วขันด้วยน็อตเนาะ เพื่อเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปให้แน่น กดเข้าไปแบบนี้นะนี่เพื่อน เสร็จแล้วเราก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็ขันน็อตเข้าไป มันมีกี่ตัวเพื่อนก็ใส่เข้าไปให้ครบเลยนะครับเมื่อเพื่อนเช็คน็อตให้ครบทุกตัวแล้วเนาะ อันนี้เพื่อนก็ปิดฝาหลังสายแพรตัวเดิมของเขาเนี่ยนะ ลุงตุ้ยไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใส่ตัวใหม่เข้าไปเนาะลุงตุ้ยซื้อสีดำมานะ ลุงตุ้ยจะใส่เข้าไปเราก็วางไปตามตำแหน่งมันนะครับ ตำแหน่งเดิมของมันเลยนะ ตำแหน่งเดิมของมันคือตรงนี้แล้วเพื่อนก็กดมันเข้าไปเขาเรียกสายสแกนนิ้วมือนะครับ ก่อนที่เราจะปิดตัวนี้เข้าไปนะนี่เพื่อนๆเราก็ เอากาว เพื่อนทาเฉพาะ เพื่อนเห็นรอยคราบมันไหมตรงนี้คราบที่มันเป็นสีเข้มๆเนี่ยเพื่อนก็ทาไปแต่ไม่ต้องเอาเต็มนะ ตรงไหนที่เป็นรูน็อตเพื่อนก็เว้นเอาไว้นะเนี่ยทาไปแบบนี้นะเอาตรงที่มันว่างๆเนี่ยเพื่อนก็ทาไปแบบนี้นะ เนี่ยก็บีบกาวไป นะครับ นี่บีบไปอย่างนี้นะเครื่องมีปัญหา หรือเราจะต้องเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรอีกเราก็จะได้แกะง่ายๆเพราะเรารู้ตำแหน่ง อย่างนี้นะนี่เพื่อนเพื่อนก็ต้องดูให้ดีนะเอาให้ตรงตรงนี้นะให้สายสแกนมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะนี่นะ นี่แล้วเพื่อนก็กดตัวนี้เข้าไปเพื่อนเราก็เอาหนังยางรัดอย่างนี้ไว้ให้แน่นนะ สัก 3-4 ชั่วโมงนะ นี่เพื่อนเอาหนังยางรัดให้กาวมันแน่นนะเนี่ยตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนนะคราบที่มันอยู่ตามขอบนี้นะ เดี๋ยวพอ กรอบมันติดเรียบร้อยแล้วค่อยมาทำความสะอาดตรงนี้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เปิดแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมเพื่อนติดแล้วนะ แล้วก็ลอง เล่นดูนะ ลองกด นี่ YouTube อันนี้ YouTube นี่นะครับเพื่อนเห็นไหม แล้วก็เล่นได้ นี่เล่นได้ปกตินะครับ นี่
คุณเป็นคนใช้เงินแบบไหน
เห็นไหม นี่เสียงก็เบา เร่งเสียงได้นี่ นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนี้ไป เพื่อนก็พอมันแห้งดีแล้ว แล้วก็เพื่อนก็ไปใส่ กันกระแทกเนาะคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้มันก็ ยาวหน่อยหนึ่งนะเพื่อนแต่คลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็พอทำได้นะแต่ว่าถามว่ายากไหมลุงตุ้ยก็คิดว่ามันก็พอยากสมควรเพราะว่ามันต้องละเอียดมันต้องมือต้องเข้าใจมันแล้วก็ ต้องเป็นละเอียดเล็กๆน้อยๆอุปกรณ์มันบอบบางเนาะเพื่อนเราก็ต้องระวังในการ ทำงานชิ้นนี้เนาะคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยขอจบเพียงเท่านี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ